สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มีนัดกับหวยลาวพัฒนานะครับผม ครับผมลาวพัฒนาใบม่วงหนุ่มโชควันนี้วันที่ 14 เดือนสิงหาคม 2567 เนาะ วิ่งรูดวันนี้ให้มาที่ 468 เด้อ 468 เด่นให้ที่ 6 กับ 8 รอง 4 เนาะส่วนจับคู่ให้มาที่ 45 46 47 48 56 57 78 58 67 แล้วก็ 68 เนาะ3ตัวตรงเม็ดเดียว ฟันให้ที่ 468 ไปเลยเนาะ3ตัวตรงแต่เล่นก็มี 745 แล้วก็ 765 ฟันขาดไปเลยเนาะจะเอาไปตัดเล่นเป็น 2 ตัว 3 ตัวก็ได้นะ 3 ตัวตรงแต่เล่นตารางสี่เหลี่ยมพารวยเนาะส่วนเบิ้ลก็มี 77 กับ 55 เด้อครับผมวันนี้ วิ่งรูดให้มาที่ 4 6 8 เนาะเด่นให้ที่ 6 กับ 8 จับคู่เด่นให้ที่ 4 5 4 6 4 7 4 8 5 6 6 7 แล้วก็ 68 เนาะนี่คือหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับผมใบม่วงเนาะสูตรใบม่วงของเราครับผมวันนี้เราก็มาพร้อมกันกับปู่เหมือนเดิม ปู่ศิลาเนาะปู่ศิลาขอพรท่านเด้ออยากได้อยากเด้งอยากให้เรา ของเราแต่ก็ขอพรท่านเอาเนาะครับผมนี่คือหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับแคปหน้าจอเอาเลยครับแคปหน้าจอเอาเลย โอเคแคปหน้าจอแล้วหนุ่มโชคก็จะรีบไปลงให้เนาะเดี๋ยวจะไม่ทันด่วนๆเลยโอเคครับผมนี่คือหวยลาวพัฒนานะครับตามนั้นเลยนะครับตัวเน้นตัวเด่นคือตัวที่ไฮไลท์สีเหลืองเด้อไฮไลท์สีเหลืองสี เหลืองทองทองนั่นแหละคือตัวที่ไฮไลท์ให้ตัวที่เด่นให้เนาะตัวที่เน้นที่เด่นนั่นคือตัวที่ไฮไลท์โอเคครับผมสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนถูกหวยลาวพัฒนาหนุ่มโชคนะครับ